หมูชุดหนึ่งไก่ชุดหนึ่งค่ะ ปลาดอลลี่เพิ่มค่ะ หมูสามชั้นหนึ่งมาม่าสองเบคอนหนึ่ง หนูชอบ
ก็คืออร่อยเลยนะ
กิน
หากว่าเธอนั้นเบื่อหน่าย
เบื่อจัง
หากว่าเธอนั้นเศร้าใจ หากว่าเธอไม่รู้จะกินอะไร ก็ตามฉันไปดีกา
ไปไหนดีนะ
แล้วฉันจะพาเธอไปแดกแม่งให้สุด ไม่สนว่าพุงจะจุก เที่ยวเหงื่อแตก แดกเหงื่อหยด เที่ยวเหงื่อแตกและก็แดกเหงื่อหยด เที่ยวเหงื่อแตก แดกเหงื่อหยด เที่ยวจนเหงื่อแตกแล้วมาแดกให้เหงื่อหยด
คือ ไปทำงานที่ตราดมา คราวนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปแดกเหงื่อหยดกันนะฮะ โดยร้านที่เราจะไปเนี่ย ก็เป็นร้านระหว่างทางที่เรากำลังจะกลับ นั่นก็คือร้านของ Master Chef คนหนึ่ง เขาชื่อว่าพี่จำลองครัวจำลอง ก็คือน้องที่ออฟฟิศอ่ะเขาก็เลยบอกว่าพี่กลับมาอย่าลืมไปแวะกินนะอะไรอย่างเงี้ย คือน้องเขาก็เป็นแฟนรายการ เป็นแฟนพี่จำลอง เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่เป็นแฟนพี่จำลอง เป็นแฟนคลับพี่จำลอง เขาก็เลยบอกว่าให้ไปแวะทานหน่อย เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไป คือจริงๆเดินทางบ่อย พวกสปอนเซอร์ปั๊มเปิมอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าบ่อยเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้นะฮะก็กำลังอยู่ในระยองและ กำลังหาร้านอยู่ ตอนนี้ก็คือมีลุ้น ยัง <laughs> จะได้กินหรือเปล่าแค่นี้ นี่ไงเราจะรู้สึก ไกล เพราะว่าเราไม่รู้จัก แล้วเราก็ตามหาแล้วเราก็อยากจะไปให้ถึง นี่ถ้าจำลองไม่เปิดนะ ใส่ร้านนี้อ่ะเดี๋ยวรีวิว เราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ
ส่วนไหนของประเทศนี่ก็ไม่รู้
เอ๊ะ กลับถูกแล้วใช่ไหม ต้องข้ามสะพานหรือเปล่า
เออลองดู
ถามเขาไหมนี่ถามคุณพี่ที่นั่งเฝ้าคุณลูกเนี่ย
จะไปถามร้าน
โทษนะครับ ครัวบ้านบ้านจำลองอะครับ อ๋อปิดไปแล้ว
เขา
อ๋อแต่ว่าปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอคะ
อ๋อปิดตัวไปแล้วอ๋อครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ โอ้ my god หมูชุดหนึ่งไก่ชุดหนึ่งค่ะปลาดอลลี่เพิ่มค่ะหมูสามชั้นหนึ่งมาม่าสองเบคอนหนึ่ง
อยากกินข้าวผัดหมูอะ
ข้าวผัดมาร้านหมูกระทะกินข้าวผัด บรรยากาศใช้ได้เลยคุณและที่สำคัญนะเว้ยเบียร์29 บาทต่อแก้วแพงหรือถูกอะ ไหนเนี่ยพิธีกรคู่แนะนำตัวเองหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหนฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมทูนะครับ ในเสียงฮู้ เสียงหิ้ว เสียงฮู้ ใน
ในเพลง
เพจ เที่ยว
น้องเป็นคนร้องนะคะสำหรับเพลงเที่ยวเหงื่อแตกแดกเหงื่อหยดแต่ว่าไม่ได้ร้องทั้งเพลงก็จะร้องในส่วนของวู้
แค่ฮู้
ฮิว
แค่ฮู้อย่างเดียว มีบทแค่นั้น เขียนบทมาให้แค่นั้น
เป็นเพจที่แบบ หนีไม่พ้นเรื่องหมูกระทะจริงๆ เดี๋ยวเราจะลองดูชุดหมูว่า เยอะระดับไหนนะคะ
ถือว่าเยอะ
ก็เยอะนะ จัดการให้หมด เริ่ม เขาบอกน้ำหมักเขาอร่อย เทก่อนเลย อ่ะลอง มาดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีทั้งหมด3น้ำจิ้มเขาบอกว่าเป็นซุกี้ละ
เป็นสุกี้ครับ
ซุกี้ เทแค่พอกินนะสงสารร้านค้าเขาไหนอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นถั่ว
น้ำจิ้มถั่วนะคุณ
มันเป็นยังไงวะพี่น้ำจิ้มถั่ว ผมไม่เคยเห็นเลยนะ
อารมณ์แบบ
ใส่ถั่วขาวอะไรเงี้ยหรอ
ไม่บาร์บีคอน ลองดูก่อนใช่เปล่า
แต่มันเขียนถั่วนะ
ไม่ใช่นี่หว่าอ่ะไหนซีฟู้ดเท
อ่ะ
พอ ขอชิมก่อนขอชิมก่อน อุ้ย
น้ำจิ้มถั่วเป็นไง
อันเนี้ยเหมือน อร่อยอ่ะอร่อยเหมือน ยี่ห้อหนึ่งที่แบบดังๆที่เป็นเรือเลยอ่ะ น้ำจิ้มถั่วเหมือน
เรือสอง
มีความถั่วอยู่นะแต่คล้ายๆนะแต่มีความถั่ว
ผมจะลองกินหมูแล้วนะ จิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ยซีฟู้ดดีอ่ะเหมือนน้ำจิ้มในกุ้งแช่น้ำปลาเลยขอชิมน้ำซุปก่อน เดี๋ยวขอลองซดนะ นี่ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำที่หมักมาไป
ผมใส่พริกกับกระเทียมเพิ่ม
เฮ้ย ฉันรู้เลยว่าน้ำเนี้ยต้องต้มผ่านน้ำซุปกระดูกหมู อือหือ ไม่ชอบ
ก็คืออร่อยเลยนะน้ำซุป
กิน ไม่รอช้า นี่ขับมาจากตราดเพื่อมากินหมูกระทะที่ระยอง อร่อย ครัวจำลองไปไม่ถึงโชคดีมากเลยเจอร้านหมูกระทะ เดี๋ยวขอไปกินแบบมีสติก่อนนะจ๊ะ แล้วเราจะมารีวิวรสชาติให้คะแนนกันดีกว่า กินแบบมีสติก่อน แฮมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงวัน มีบ่าวมาแอวมาอู มาแซวอยู่บน ละปูน ร้านนี้นะฮะก็ถือว่าดีเป็นชุดอะ ซึ่ง จริงๆเลยส่วนตัวจะชอบที่มันเป็นชุดมากกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะจนเราแบบเลือกไม่ถูกกินไม่ถูกบางทีหมูที่หมักมามันก็รสชาติเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบ ฉันมาของฉันเลยหมักมาน้ำเดียวเลยแล้วก็น้ำซุปอร่อยมากก็อย่างที่บอกอร่อยจริงๆนะจ๊ะแล้วที่สำคัญเบียร์จ้าแก้วละ29 บาทนะฮะใครที่มาเที่ยวระยองหรือว่า อยู่แถวนี้ก็ ต้องลองมากินดู นะฮะ นี่ค่ะ ค่าเสียหายทั้งหมด 843 บาทนะจ๊ะ วันนี้ก็จะไปแล้วร้านนี้อร่อยจริงๆ แล้วก็เราก็ได้จ่ายเงินจริงๆด้วย อันนี้คือบอกอร่อยก็คืออร่อย คนระยองก็ลองมากินกันดู แล้วก็คนที่มาเที่ยวระยองก็ลองแวะมากินดู บรรยากาศดีมากๆด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้กับเพจเที่ยวเดือแตกแดกเหงื่อหยดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ YouTube Channel สำคัญมากเลย Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ คลิปเดี๋ยวนี้จะมาบ่อยขึ้นแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย